สวัสดีครับทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลาย วันนี้เอาภาพอากาศตอน กลางคืนนะครับ ซึ่งเวลาประมาณ เวลาประมาณสัก สองทุ่มเศษๆนะครับ เกิดมีลมพายุ ตามที่พยากรณ์อากาศ เขาพูดมาว่าตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา วันนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย มีฟ้าหลัว ในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัด บางพื้นที่โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง มีลูกเห็บด้วยนะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนคร นครพนมมุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ด อุบลราชธานีนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสโอ้โหเย็นมากร้อนมากมันจะเย็นมาก นะครับลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมง นี่คือพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เวลานี้จนถึง จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ผมพูดเฉพาะที่ตะวันออกเฉียงเหนือนะ หลายพื้นที่ที่เกิดพายุนะครับ แล้วอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ด้วยนะครับตามที่ พยากรณ์อากาศเขาว่าอย่างนั้นนะครับกรมอุตุนิยมวิทยา วันนี้ผมเก็บภาพตอนสองทุ่มกว่าๆที่บ้านผมนี่แหละนะครับ ดูต้นไม้ไหวพลิ้วด้วยลมซึ่งแรงมาก นะครับด้วยความ เป็นห่วงก็เลยเดินลงไปดู ที่โรงรถนะครับว่ามีอะไรที่มันจะสั่นคลอนไหมน่ากลัวนะครับอารมณ์มันแรงมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยอากาศร้อนก็ร้อนเต็มที่นะครับร้อนมากในวันพรุ่งนี้เนี่ย สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศา นะครับแล้วก็ท่านที่ เดินทางก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันอย่างระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ช่วง ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นมาเนี่ย มี มียมมีลมพายุ เข้ามาตลอดนะครับ แต่ก็ไม่รุนแรงมากนัก แล้วก็มีฟ้า นะครับแลบแป๊บๆบางครั้งนะครับตามภาพที่ท่านได้ดูกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ